ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่ากวางเรนเดียร์เกิดขึ้นมาได้ยังไง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI WannaKnow คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนเหมือนกัน กวางเรนเดียร์ เรนเดียร์ หรือคาริบู มีต้นกำเนิดย้อนกลับไปหลายหมื่นปีก่อน ในช่วงยุคน้ำแข็ง เมื่อโลกถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและอุณหภูมิต่ำ พวกมันวิวัฒนาการให้สามารถอยู่รอดในสภาพอากาศหนาวจัด มีขนหนา กีบเท้ากว้าง และร่างกายที่เก็บความร้อนได้ดี กวางเรนเดียร์จึงกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิด ที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงในเขตอาร์กติกและกึ่งอาร์กติก ในอดีต มนุษย์ยุคหินพึ่งพากวางเรนเดียร์เป็นอย่างมาก ทั้งเป็นแหล่งอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และเครื่องมือ กระดูก เขา และหนังของกวางถูกนำมาใช้ประโยชน์ ภาพเขียนบนผนังถ้ำในยุโรปและเอเชียเหนือ แสดงให้เห็นว่ากวางเรนเดียร์มีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณ ต่อมาชนพื้นเมืองในแถบไซบีเรีย สแกนดิเนเวีย และมองโกเลีย เริ่มเลี้ยงกวางเรนเดียร์แทนการล่า พวกเขาใช้กวางเรนเดียร์เป็นสัตว์พาหนะ ลากเลื่อน และเป็นแหล่งอาหาร การเลี้ยงกวางเรนเดียร์ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน กวางเรนเดียร์ปรากฏอยู่ในตำนานของหลายชนชาติ โดยเฉพาะชนเผ่าซามี ที่เชื่อว่ากวางเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในวัฒนธรรมตะวันตก กวางเรนเดียร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาส โดยเฉพาะเรื่องเล่าของซานตาคลอสและกวางเรนเดียร์บินได้ ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของกวางเรนเดียร์แพร่หลายไปทั่วโลก กวางเรนเดียร์เป็นสัตว์ที่มีพื้นที่กระจายพันธุ์กว้างมาก พบได้ในยุโรปเหนือ รัสเซีย 阿拉สกา แคนาดา และกรีนแลนด์ พวกมันเป็นสัตว์อพยพ เดินทางเป็นฝูงใหญ่ ตามฤดูกาล บางฝูงเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรต่อปี เพื่อหาอาหารและแหล่งผสมพันธุ์ ในธรรมชาติ กวางเรนเดียร์มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศ พวกมันช่วยควบคุมปริมาณพืช เช่น ไลแคน และหญ้า และเป็นแหล่งอาหารของผู้ล่าขนาดใหญ่ เช่นหมาป่า และหมี การดำรงอยู่ของกวางเรนเดียร์จึงช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติในเขตหนาว ปัจจุบันกวางเรนเดียร์ต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การละลายของน้ำแข็ง การขยายตัวของเมือง และการทำเหมืองแร่ สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อเส้นทางอพยพและแหล่งอาหาร ทำให้จำนวนกวางเรนเดียร์ในบางพื้นที่ลดลงอย่างน่ากังวล หลายประเทศและองค์กรอนุรักษ์เริ่มให้ความสำคัญกับการปกป้องกวางเรนเดียร์ ทั้งการรักษาพื้นที่ธรรมชาติ สนับสนุนวิถีชีวิตของชนพื้นเมือง และศึกษาผลกระทบจากโลกร้อน อนาคตของกวางเรนเดียร์ขึ้นอยู่กับการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ กวางเรนเดียร์เป็นสัตว์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่ยุคน้ำแข็งจนถึงโลกสมัยใหม่ พวกมันมีความสำคัญทั้งต่อมนุษย์ วัฒนธรรม และระบบนิเวศ แม้ในปัจจุบันจะเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ด้วยความตระหนักและการอนุรักษ์อย่างจริงจัง กวางเรนเดียร์ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน การปรับตัว และความผูกพันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ